กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบ
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับสองสาวเนาะเว้าซนกันตลอดเฮาก็ได้
กับสองสาวคือเก่านะพี่น้อง
มันก็เป็นอิหยังที่ว่าเป็นเอกลักษณ์
ยังไงเอกลักษณ์ของเฮาไปแล้วแล้วได้เว้าแล้วก็เว้าพร้อมกันเลยจบๆบาดเดียว
เออ <chuckles>
ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นัดได้เด้อจ้าเพื่อสิฮอด1,000
ลืมเขา
sub นำเขาเจ้าเพื่อสิได้ผ่านกดเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้นัดได้เด้อค่ะ
อันนี้ก็ ออนก็จากช่องออนสาวลาวบ้านนา อันนี้ก็จากช่องหัสดีสาวลาวนั่นเองเนาะ
โดยกะ ช่องหัสดีสาวลาวนะคะ
<chuckles> ก็อย่าลืมกดติดตามหมู่เฮาสองคนเนาะก็ขอโมขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ย
ตามของเฮาสองคนเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ที่เขามาเป็นกำลังใจเชียร์แรงใจให้เฮาตลอดเนาะ
แม่นให้กำลังใจคอย
ก็
support
ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งทางบ้านเฮาก็บ่จักสิเฮ็ดคลิปให้ไผฟังจักสิเล่าสู่ไผฟังหั้นนะพอได้มาเฮ็ดคลิปเฮาก็ได้
ให้กำลังใจตลอดมันก็ แม่น พอได้เฮ็ดอะมันก็ดีใจพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยหั้นนะเว้าไปในประสบการณ์ผ่านมาเนาะมื้อนี้ก็ออนก็สิมาเล่าประสบการณ์
มา
การลักลอบ
การลักลอบเข้าประเทศไทยครั้งแรกแล้วก็อิหยังเหรอ
เข้ามา ฮะ
ตั้งแต่ยุคบ่มีบัตรมีเบอร์เนาะพี่เนาะ
เออตั้งแต่สมัย10 ปีกว่าๆคืนหลังนะคะทุกคน <chuckles> เออประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้น
เราก็จะมาเล่าสู่ฟังว่าความกว่าจะได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นแบบว่า ปัจจุบันนี้เหมือนปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน เมื่อก่อนต้องลักลอบเข้ามา เพราะว่ามันไม่มีแบบนี้ไงมันไม่
ไม่มีทำพัดเอ้ยไม่มีบัตรแรงงานมันบ่มีบัตรแรงงานเมื่อก่อนนะพี่น้องมันมีแต่บัตรอันข้ามมา3วันหรือว่าเฮ็ดอันเดี๋ยวๆเข้ามาอีก
อืม
step หนึ่งก็คือบัตรท่องเที่ยวเราก็โอ้บ่มีทุนถึงขนาดนั้นเนาะพี่น้องมันหลาย
เออ การ ลักลอบเข้ามาเมื่อก่อนนี่ก็เป็น
ยังไงนายหน้า
การ นายหน้า
นายหน้า
เราต้องมีนายหน้าที่อยู่ที่นี่แล้วก็
อยู่ลาวอยู่ไทย
ทำงานหางานให้เราอยู่ที่ไทยเนาะ ทีนี้ออนนัดเพื่อนๆที่เคยมาก็น่าจะรู้ดี แต่สำหรับเรานี่ก็มาตั้งแต่อายุ14เราก็ลักลอบเข้ามาเหมือนกัน
รู้ดีเนาะพี่น้อง นัดเอามาตั้งแต่อายุ16พี่น้องนัดลักลอบเข้ามาเนาะ
ทีนี้เข้ามาแล้วนะทุกคนก็ มาขี้ตั๋วนายจ้างเนาะ <chuckles> ขี้ตั๋วนายจ้างเพราะว่าอยากเฮ็ดงานนั่นเองเนาะขี้ตั๋วเรื่องอายุว่าเราอายุ16
กี่ตัวจากอายุอายุ
17ปีขึ้นไปถึงเพิ่นจะรับเราเพราะว่า
แม่น ลาเพิ่นก็บ่กล้าใส่เฮาเนาะเฮาอายุน้อยเกิน
เออ แม่น
แต่อ่อนเพิ่นผัดโตใหญ่เด้พี่น้องอันนี้คือตอนนี้เพิ่นผอมลงแล้วเมื่อก่อนเพิ่นโตใหญ่กว่านี้อ่อนนะแต่ผู้ใดจื่อได้เพิ่นได้เนาะเพิ่นสิอ้วนกว่านี้แบบโตใหญ่สูงเมื่อก่อนนะอันนี้คือว่าน้อยลงแล้ว
<chuckles> น้อยลงแล้ว
<laughs> น้อยลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
การลักลอบเข้ามาแต่กี้ก็คือโอ๊ยหลายๆคนเลยอะ
หลายล่ะพี่น้อง
ทุกหมู่บ้านเลยเนาะเพราะว่าตั้งแต่รุ่นก่อนนะ
รุ่นก่อนเฮาก็มีพี่น้องนายหน้าแบบนายหน้ามารับเอาอยู่บ้าน
แฮ่ง มาแฮ่งแพงกว่านี้เนาะแพงกว่าเราอีก
แม่น เฮาลงนัดลงมา5,000เนาะพี่น้อง5,000ก็คือเพิ่นมาส่งฮอดที่5,000มาส่งฮอดที่
อืมส่ำเดียวกัน หางานให้นำ
สิมีนายหน้าสิมีนายหน้าอยู่ลาว
แม่น
อยู่ลาวแล้วก็มีนายหน้าอยู่ไทยคนลาวเอามาส่งให้ฮอดมุกดาหารนั่นน่ะเอานั่นน่ะมาส่งฮอดมุกดาหารนัดก็มาพักอยู่มุกดาหารน่ะ2คืนเนาะพี่น้อง
ข้ามเรือน้อยมาแล้วก็
ข้ามเรือน้อยมาพักอยู่มุกดาหารเขาเจ้าน่ะมาเอาคนมารวมกันจนพอขึ้นรถน่ะ
คล้ายๆคือบ้านเนาะเฮ้ย
25 คน
บ้านคล้ายๆน้อยๆแบบนี้แหละ
บ้านพัก แบบนี้แหละพี่น้องบ้านพักแบบนี้แหละเขาจะเอาเขาไป กองกันอยู่ อยู่นำกันนะ ผู้ใดมาก่อนน่ะก็สิเสียเปรียบหน่อยนึง มาถ้าหมู่ถ้าพวกเนาะพี่น้องเนาะ ครบ
ถ้ามาครบ
25 คนมื้อนั้น
มาครบเต็มรถเขา เขาก็ถึงจะออกเดินทาง
แม่น เต็มรถมื้อนั้นนะ ของนั้นน่ะ 25 นัด ไคแต่นัดได้ค้างคืน 2 คืน ค้างคืน 2 คืนแล้วเพิ่นก็เอาขึ้นรถ ขึ้นรถมากรุงเทพ มาส่งลงแต่ละหม่อง แต่ละหม่องเด้พี่น้อง งานไผงานมัน โอ้ 25 คนเพื่อสิแล้วนะพี่น้อง ความแออัด แต่คน 25 คน รถตู้คันเดียว เพิ่นยัดๆๆ กันเข้า ถ้าหว่างใดเจอตำรวจเพิ่นก็สิวิ่งเร็วหน่อยนึง หลบหลีก เพิ่นก็สิมีสายนำหน้าเพิ่น เฮาก็บ่รู้เนาะ อันนั้นของเพิ่นเนาะ เฮาก็สาธุ ภาวนาขอให้ปลอดภัย ขอให้ไป
ขึ้นมานี่เฮาต้องไหว้
ไหว้เจ้าที่ ไหว้ดินไหว้ดอน ขอให้ผู้ข้าไปฮอดรอดปลอดภัย ขอให้ผู้ข้า
ไหว้ฮอดแม่น้ำโขงพู้นแหล้ว
ไหว้ฮอดแม่น้ำโขง ข้อยเอิ้น เอ้ย อีหลีเธอ
ลากันเด้อ ขอให้ลูกไปได้ดีเด้อ ขอให้ลูกได้งานดีๆ เด้อ เฮาอยาก
เฮาข้ามแม่น้ำโขงมา เฮาก็สิไหว้เจ้าแม่น้ำโขง เจ้าแม่คงคา ขอให้ลูกไปรอดปลอดภัย ลูกไปทำมาหากินอยู่ประเทศเพิ่นเมืองเพิ่น คิดจั่งซี้ได้ในใจนะ ให้เพิ่นน่ะไปปกปักรักษาให้ลูกข้ามรอดปลอดภัยเนาะ ไหว้จนสุดทาง ไหว้จนฮอดที่พักพี่น้อง
พอฮอดที่พักแล้วกะหยาดน้ำให้เพิ่นกลับเมือสู่หม่องเพิ่นมาเนาะ แม่น มันก็เป็นความ
ความเชื่อ
แบบว่าความเชื่อของเฮา เฮาก็ได้พบกับเวียกกับงานที่ดีในไทย อิหยังประมาณนี้ ก็มาปกปักรักษาลูกแหน่เด้อ ซอยดลบันดาลให้ลูกพบแต่นายดีๆ
เจ้านายที่ดี เจ้านายที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี เฮาก็สิภาวนาจนแบบนี้เนาะพี่น้อง พอย้ายพี่น้อง พอย้ายจนครบ 15 25 คนนะ เพื่อสิฮอดเฮาคนสุดท้ายนะ ก็คือแบบมาตั้งแต่จักโมงเธอ ตี 5 มาตั้งแต่ตี 5 เพื่อมาฮอดกรุงเทพฯก็ประมาณ 8 โมง ฮอดกรุงเทพฯ 8 โมงก็ย้าย ย้าย ย้ายลง ย้ายลง นัดนั้นคนสุดท้าย มันมีสามคนเนาะ นำมีหลาน แล้วก็มีหมู่ แล้วก็มีนัดสามคนเนาะ เพิ่นก็สิเอานัดน่ะลงสุดท้ายหมู่เลยแหละ ก็คือลงหน้าราม โอ้ย จนฮอด 3 ทุ่มพี่น้อง โอ้ย เมื่อยก็เมื่อย เพลียก็เพลีย
3 ทุ่มคือตี 3
3 ทุ่ม ผู้ดีเอื้อยกำลังสิเลิกงาน ผู้ดีก็มีแฮงเนาะ
นอกจากการเดินทางเพื่อแรงงานอย่างเฮาจะได้มามีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง แม่น แล้วก็อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งส่ำนี้นะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพื่อจะข้ามมาไทย เพื่อสิได้มาอยู่แบบนี้นะ มันแบบว่าผ่านอิหยังมาหลายนะ บ่ว่าสิผ่านทั้งงาน เจอคุณหญิงคุณนายเพิ่นก็ยิ่งแบบว่าหลายเรื่องหั้นนะพี่น้อง
หน่อยนึงเนาะ
เพิ่นก็สิสะอาดสะอ้านมาก คนแบบว่าเฮา คนบ้านนอกเฮาก็บ่ได้ถือว่าสะอาดปานใดเนาะ เฮาก็มาปรับโตมา พยายาม
พยายามที่เปลี่ยนให้นำเพิ่น ที่เพิ่นบอกว่า
เพราะว่าเฮาก็เป็นเด็กบ้านนอก บ่ได้สะอาดสะอ้านปานใดนะ เด็กน้อยกะโปโลนะ พี่น้องก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าจั่งใด
เด้อๆ นั่นแหละ สิว่าเด้อๆ ก็ว่าได้
กินข้าวเหนียวจั่งซั้นซะ มาอยู่ไทยเพิ่นก็เปลี่ยนทั้งการกิน เปลี่ยนทั้งการเว้า เปลี่ยนทั้งบุคลิก
กินอาหารไทยมื้อแรกนะเธอ เธอรู้สึกบ่ว่ามันแบบรู้สึกแปลกๆ นะ บางทีเฮาก็บ่อยากซ้ำ กินบ่ลง
ของไทยก็มีแต่แบบผัดกะถอกกะทิเนาะ เฮือนคุณหญิงน่ะ
แม่น เขาเจ้ากิน
แกงแบบ
แกงกะทิ
ไทยโบราณหั้นนะ
แกงขี้เหล็กก็ใส่กะทิ แกงอันนั้นเฮีย แกงอันที่เธอมักเฮ็ดดู๋ๆน่ะ แกงเขียวหวานแกงเทโพ
แกงเทโพ แกงเขียวหวาน
แกง อ้าว
มัสมั่น
มัสมั่นโอ้ น่ากินหมูเป็นเลยเออ
หลนปู เออ มีแต่อาหารแบบว่าคุณหญิงคุณนายนะเฮ้ย
มันๆ
เขากินนะเฮ้ย
เราได้กินคำใด เออ คิดฮอดปลาแดก <laughs> เข้าบ้านทำอิฐเราก็สิบ่กล้าว่า เออ ซื้อปลาแดกให้เราเด้อ หรือว่าซื้อเครื่องกินแบบลาวๆมาให้เราแหน่เด้อ
เขาให้อยู่จั่งซั้นให้เพิ่นให้อยู่จั่งใดเราก็อยู่จั่งซั้นเพราะว่าเราก็หาก็มาอยู่ไทย
อยู่ไปเนาะพี่น้อง
เจียมตัวเองเสมอว่า
เจียมเสมอแบบ
เรามาฮอดพี้แล้วเราต้องอดนะ สิไห้กลับเมือมันก็เป็นบ่ได้
แม่น
ไห้น่ะ ลักไห้อยู่
ไห้น่ะมันก็มีอยู่
เออ
แต่ไห้เราน่ะความพยายามของเรา เราคิดถึงสภาพที่เราขึ้นมาน่ะ เราต้องสู้ต่อ เราต้องเฮ็ดให้ได้ เราต้องไปให้ได้ นายคิดเสมอ นั่นน่ะเร่ร่อนงาน จักเท่าใดงานนายก็ยอมไป เพราะว่าเราน่ะเพื่อสิมาได้ทุกข์แท้ๆยากแท้ๆ
อืม แม่น
เออ
พ่อแม่น่ะก็ส่งเรามาเอาความหวังให้เราว่า
ผากความหวังหลายอย่างเออ
เออ ลูกไปให้ลูกได้ดิบได้ดี ไปหาเงินหาคำก็ให้มันได้เงินได้คำกลับมาเด้อลูกเด้อ
อืม
อันนี้ก็คือคำเว้าที่ให้เฮ็ดให้เราเฮ็ดได้ในมื้อนี้เนาะ
อืม ซุเจ้าเคยบ่ อัน อ่อนก่อนสิออกจากเรือนน่ะ นั่นน่ะลักปาดตีนศีลแม่ <laughs> มันเป็นความเชื่อถือเนาะพี่น้อง
<laughs>
แบบ จั่งใดล่ะบ่บอกนะ
เออ
เออ บ่บอกแม่ลักปากตีนศีลยัดใส่ถุงเสื้อ
อ๋อเราก็ มันเป็นเออก็อย่ามันแหล้ว มันเป็นสิ่งที่เราจับมานำว่าซั้นซะ มันเป็นสิ่งในใจเราน่ะ เออเฮ็ดให้ใจเรามีความสู้มุ่งมั่น
อืม
เออ <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ความเป็นมาของเราก็บ่แม่นว่าสิง่ายดายคือปัจจุบันนี้แหละ
อืม
เราก็ต้องมาอดมาทนอีก อยากกลับบ้านก็ต้องอดก่อน
แม่น
เพราะว่าโควิดแบบนี้เรากลับไปเราก็ใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเราหลายเนาะพี่น้องเนาะ จากที่เราเห็นหมู่คู่
เงิน
ประสบการณ์หมู่คู่น่ะเฮ็ดให้เราเห็นว่า เออ ตอนก็ถ้าว่าเรากลับเมือช่วงนี้ ช่วงโรคระบาดแบบนี้มันก็เฮ็ดให้ยากทางการเงินถ้าปกติแต่กี้ก็คือ
แม่น
2,000 บาทก็ฮอดเรือนเราแหละพี่น้อง
แม่นแค่2,000 บาทเท่านั้นล่ะ เราบ่
มาคุมื้อนี้เงินหลักหมื่นบ่รู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะ
หลักหมื่น แม่น
เรากักตงกักตัวเราก็ต้องใช้จ่ายอีกอะ บ่ว่าทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเราก็ต้องใช้จ่าย
ใจ เห็นบ่ มีแต่เงิน ใช้แต่เงิน เราต้องพยายามเก็บเงิน เราก็คิดว่าเสมอเสมอว่า เออ สักมื้อเราก็ต้องได้กลับ ถ้าบ่พากบ่ฮอดวันนั้นของเรามาก่อน เราก็ต้องได้กลับนะ เก็บเงินก่อน ผู้ใดก็เห็นหลายหลายคนมาอยู่กรุงเทพก็อยู่ตั้งแต่อายุ14
อือ
15คือเราจนเฒ่า40 50คืออย่างพี่สาวนายก็จนสิเข้า อั่น เลขห้าอีกแล้ว เออ นี่42อีกแล้ว เออ ไปอีกแล้ว ไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง
อืม
มันคือบ่อนที่เราน่ะเติบโตมาแล้ว มันคือบ่อนที่เราน่ะหาเงิน
เราอยู่แล้วเราชิน เราแบบอยู่เหมือนบ้านเราอีกหลังที่สองหั้นนะพี่น้องเราอยู่แล้วเราสบายใจ
แม่น
มีเงินมีคำเก็บส่งพ่อแม่ได้หั้นนะ แบบว่าเราก็สบายใจทั้งเราสบายใจทั้งพ่อแม่
แม่น
เราก็อยู่ไปเรื่อยจนเราบ่มีแรงเฮ็ดหั้นนะ
ถึงสิ แม่น อะ
บ่คนจน จนอันนายจ้างอันบ่กล้าบ่จ้างเฮาแล้วเฮาถึงจะบ่เฮ็ดเนาะประมาณนั้นซะพี่น้องถ้าสิว่าเฮาหนาเงินก็ว่าได้เพราะว่า
แม่น ยอมรับยอมรับเพราะว่า
ความจนมันสอนให้เฮาแบบว่าถ้าไผบ่เจอน่ะบ่ฮู้ว่ามันกลืนยากนะ
แต่ละคนก็ว่าเฮาขี้เหนียวนู่นนี่น่ะ พี่น้องถ้าเจ้าบ่ฮู้หลักการที่ว่าเป็นหยังจึงเหนียวหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาสิใช้เงินพ่อแม่ทางบ้านก็ขอผู้นั้นผู้นี้ถ้าขอเงินจากเฮามีแต่เงินเด้พี่น้องหาเฮาจงแบบ มีแฮงหาก็หาไปเถอะสู้ต่อไปเนาะสักมื้อ
ในใจก็บอกตัวเองแหละถ้ามีเงินหลายๆกูสิให้เบิดซุคนผู้ใดมาขอ <laughs> ประมาณนี้
มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะความพยายามเฮาเท่านั้น
เฮ้ยเฮาก็เป็นแค่แม่บ้านธรรมดาเงินเดือนหมื่นต้นๆเฮาก็บ่อิหยังหลายเฮา
แม่นเฮา เฮาก็พยายามคือสองเสี่ยวเฮาก็พยายามเด้พี่น้องสู้อยู่ลงทุนเพียงกะจมขายพี่ซังเฮาก็จมเด้อพี่น้องจุข่อยก็ขายอันเสื้อผ้าก็มาขายครีมก็มาขายเครื่องอิหยังที่เขาขายได้เฮาก็มาขายมาเฮ็ดเฮาก็ เฮาบ่ไหวนำต้นทุนเนาะพี่น้อง
กำลังแนมเบิ่งว่าถ้ามีอิหยังพอจับพอนี่เฮาก็
แม่น
ปีใหม่นี่เฮาสิเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะทุกคน
เฮาสิลองจับลองเฮ็ดเบิ่ง
เดี๋ยวถ้ามีแนวดีๆเฮาก็สิมาประกาศให้เบิ่งทางใน YouTube เนาะ คลิปนี้เฮาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามีอันใดเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่าเฮาก็เป็น คนธรรมดาแล้วก็เว้ามา
เรามาจากที่เฮาผ่านมาเรามาจากประสบการณ์เฮาที่เฮาเคยเฮ็ดเคยผ่านมาเนาะพี่น้องหลายๆคนก็คือสิเป็นคือนัดเนาะว่า อย่างหน่อยก็ได้ลักลอบเข้ามาคือนัดแหละอย่างน้อยก็หลายอยู่ได้รุ่นผู้เฒ่าก็มีเด้อเฮ้ยรุ่นผู้เฒ่าที่เขาเจ้าห่างหายไปหมดติดตาม สอหาพ่อหาแม่แหละบอกว่าอัน
ทั่วประเทศก็ว่าได้ในแถบเฮาน่ะไปมึง
สอกหาพ่อหาแม่ข่อยลักลอบขึ้นมาตั้งแต่อายุ18ตอนนี้ข่อย40แล้วบางคนบางทีก็30แล้วข่อยลักเขามาตั้งแต่รุ่นบ่มีหยังน่ะก็เป็นคือเฮาอยู่แต่เฮาก็ยังพยายามตะตือรือร้น
ไป
อ่ะกราบสบายดีสวัสดี
สบายดีสวัสดีเนาะก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดไลค์ให้เฮาสองคน
ติดตาม กดไลค์ เด้อ
เด้อจ้า
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายเด้อสบายดี